สวัสดีครับท่านสมาชิก วันนี้วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน สองห้าห้าเก้า ลง DK0BANG0BON ซ้อมหาดเจ้าสำราญ ซ้อมมาสามวันติดแล้วไม่มีพัก เดี๋ยวคืนนี้จับไปซ้อมหัวหินอีก ต้องซ้อมแบบหาหรือโหด ซ้อมแบบหย่อแยะไม่ได้แล้ว มาแล้วครับ แปดโมงสามนาทีกับสิบสามวิเห็นฝูงแล้ว อันนี้เป็นเข่งแรก ครับเข่งแรก ก็ไม่รู้ว่าอ้นเขาปล่อยยังไง ปล่อยเป็นเข่งหรือว่าปล่อยรวม ถ้ารวมแสดงอีกฝูงนี่ยังบินอยู่ยังไม่ยอมลง ยังเที่ยวต่อ <coughs> คนที่ใช้เวลาบิน แปดสิบสาม นาที ปล่อย หกโมงห้าสิบ หาดเจ้าสำราญ ครับ เดี๋ยว เดี๋ยวมีมาอีกชุดหนึ่ง ครับ เดี๋ยวก็จะมีมาอีก อีกชุดหนึ่ง เข่งสอง น่าจะปล่อยทีละเข่ง ครับ นี่เข่งสอง ห่างกันห้านาที ก็สภาพโดยรวมน่าจะดีขึ้นนะ ร่างกายดีขึ้น ตอนนี้ก็ อัดถั่วลิสง อัดวิตามิน ครับ เท่าที่จะทำได้ ให้กินให้เต็มที่ กินแล้วให้ย่อยง่าย ก็ <coughs> ป่นอาหารให้กินบ้างอะไรบ้าง บี สิบสอง ใส่ครกตำผสมข้าวผสมถั่ว ครับนี่เป็นชุดที่สอง มีแค่สองชุด โอเคแล้วครับ